สิแล้วแล้ว
เอามื้อนั้นที่ว่าพ่อจะไปให้เลยสละ
นั่นเพิ่นไปคุย
ค่อยเรื่องเจ้าหรือเรื่องอันน้องตุ๊ก
เรื่องน้อง
รูปแล้วแล้วหรือว่ายังเดี๋ยวนี้
แล้วแล้วยังเหลือแต่เรือนนั้น
เอาเรื่องเจ้าน่ะแบบว่าจบกันแล้ว
แม่นจบไปแล้ว
อืมเจ้าเอาใหม่ก็บ่ผิดบาดนี่
อืม แม่น
โอ้
กันก็มี
แต่เรื่องเฮือนนี่ต้องผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันเองอะนะเนาะ
แม่นทางเบาเตียง
โอ้ถ้าว่าเตียงมาเดี๋ยวนี้นะ
แม่นถ้าเบาเตียงมา
โอ้
ก็แวะให้เพิ่นมาก็แวะจักมื้อใดแล้วเพิ่นสิมาเพิ่นเพิ่นยังคาเวียกอยู่เพิ่นว่า
อืมอืมอืมต้องถามว่าทางใดแบบ อ่าในนี้ในนั้นนะเนาะเพิ่นก็ต้องถามกกปลายสาเหตุคือว่าละอืมตัดสิน
แม่น
อืม
ถ้ารุ่นมือที่สรุปขึ้นศาลตัดสิน <laughs> ว่าไผสิชนะ
อืม
อ่าไผผิดไผถูกก็มื้อนั้นเนาะ
แม่น
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวล บ้านป่าคือเก่าคือเดิมพี่พี่น้องเอ้ยพบเจอกันที่ บ้านดงหมากเอวเนาะอ่าก็มาหาทางน้องแตพี่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าได้ยินข่าวยินข่าวเนาะทางน้องเพิ่นนี่หลังจากเลิกลากับน้องได้ อ่าก็คิด อ่าตามในคลิปเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าก็ว่าทางน้องเพิ่นสิมีนมมาขอหรือว่าแนวใดแหละพี่พี่น้องเอ้ย แต่รายละเอียดก็คือคำตอบว่า อยู่กับตัวน้องเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเพิ่นก็ถ้าบ่เกิดเรื่องราวเกี่ยวกับน้องได้เนาะก็คือสิบ่ได้มาอยู่ อ่าเฮือนกกเฮือนเหงาของพ่อของแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าครั้งแรกเนาะทางสนองก็สิขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะอ่าจังไดก็ไป รอลุ้นรอพังกันพี่น้องเอ้ยกกปลายสาเหตุเป็นจังไดเนาะความจริงหรือบ่จริงก็มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะน้องพี่น้องเนาะทางสนองก็ได้มาหาทางน้องเตพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าวหั่นละพี่น้องเอ้ย อ่ะจังไดก็สิขึ้นไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็เนาะ อ่า บ่มีหลังคาห้องน้ำเนาะ ทางน้องเตเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาจุดเก่าจุดเดิมเนาะ อืม ครั้งแรกที่ได้มาขึ้นเฮือนน้องเตพี่น้องเอ้ย อ่าจะเอ
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังอยู่นั่นล่ะ
เฮ็ดกินอยู่
โอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
อืม
ข้าวเที่ยงหรือข้าวอันเช้าอะ
ข้าวเช้า
อืมฮึ มาแต่ไสอันนี้นะ
มาแต่เวียก
ดำนาบ่
บ่ไปบ้านบักนาว
ไปยังละนะ
ไปเวียกพาพ่อไปเวียกเพิ่น
อืมอืมอืมเอาพอมันใหม่ๆจะบ่อันเอื้อยเห็นพ่อมันนะ
ก็ บ่รู้ว่าเพิ่นมาอยู่นำซื่อๆยังบ่ได้เอากัน
อ้าว มาอยู่น้ำพ่อเจ้านะ
แม่นจ้ะ
เอ
เพิ่นมาลิ้นมาซื่อๆก็บ่รู้เดะก็บ่ได้ถามเพิ่น
อ คนบ้านใดนั่นล่ะ เอ้า
ไกลแถวดงเห็นบ่บ่จัก
บอกว่าเจ้าอะไรอยู่นำกันบ่ถามกัน
<laughs> เว้ากันก็เลย
บ่ฮู้เรื่องบ่เลยว่าแนวใด
อืมแนวจำเป็น
อืมเอาโทรศัพท์เจ้านั่นล่ะ
<laughs>
อย่านำถือฮะ
มัน
สิก้อยด้วยสิละมันนี่
ก็บ่รู้นำพ่อเดะเพิ่นให้ช่วยแนวนี้
อืมพ่อไปใช้ค่ะ
เพิ่นออกนอกเพิ่นมาน่ะบ่
อืม พอซื้อมา
แม่น
เจ้าบ่ได้ไปลำหน้าบ่มานี่
บ่ บ่บ่ได้ไป
อืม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 
ว่าสิคันห้อง
หึ
ว่าสิคันห้องก็เลยบ่ได้ไป
เจ้าบ่สิขันห้อง
แม่น
เอาหยังขันนะ
พามาเฮีย
เออพาไม่เฮีย
โดย
ถือว่าเฮือนหลังนี้นี่เพิ่นให้อยู่แบบเฮิงเติบบ่ละอันนี้หรือว่าบ่ได้ให้โยกย้ายไปทางใด
บ่อันนี้มันเป็นดินน้องเลยดิ
เอ้าซั่นบ่
แม่นดินทางแม่
เออ
ดินแม่แต๋ว
เอ้าเอื้อยละว่าอันเจ้าอาศัยดินเขาอยู่ได้อันนี้
บ่ดินแม่แต๋ว
อืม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 อันที่เพิ่นปลูกสร้างให้อันบ้านโนนสันนี่คือเฮ็ดให้เจ้ากับน้องไร่เนาะ
แม่น
โอ้ โอ้โอ้โอ้บ่แม่นเฮ็ดอันให้พ่อกับแม่ อืมอืมอืมเอื้อยละคิดว่าอันบ่แม่นดินเจ้า
อันนี้ดินแม่แต๋วอันนี้
ใช้ไผใช้สาระ
โซลาร์เซลล์
อืม
โซลาร์เซลล์เอามาแต่พู้น
มันก็แฮงอยู่บ่
ก็บ่รู้เดะเพราะว่ายังบ่ได้ไต่ไผจักเทื่อ
เออเจ้ามาแต่บ้านโนนสันพู้น
แม่น
อืมได้ไผนอนเฮือนหลังนั้นน่ะ
อะไร
เอออ้าว เอื้อยก็คิดอยู่ว่าอันสรุปแล้วอันเฮือนหลังนั้นมันเป็นของไผบัดนี้
ใช่เพิ่นอยากนอนอยู่นั่นก่อนเพิ่นก็นอน
สบายดีเด้อ
อืมอ่ะสบายดีทางสมกเนาะ
โอ้สบายดี
เอ
<laughs> ป้าบ่เห็นแต่เหิง
อ
บ่เออซื้อเอื้อยได้อยู่เดะ
โดย
กินฮอดเด้เดี๋ยวว่าทำแต่
<laughs> ว่าก็เดี๋ยวว่าแม่นไผแล้วเอ้าคือเคยเห็นแท้ว่ะ
มาน้องก็อัน้สิลาบปลาให้เจ้ากินได้สมกกินอยู่บ่
โอ อืม
<laughs>
แม่ซอยนั่น
ลาบหรือก้อย
ก็จักว่าแนวใดแหละ
ก้อยก้อยก้อยบ่
ก้อยบ่บ่รู้เดะ
อืม ก้อย
พ่อบอกว่าให้ซอยไว้
ถ้าว่าซี้นงัวน่ะคือลาบ
อืม โอ้ลาบปลากับก้อยนี่บ่คือกันเดะสะนวนเอ้ย
บ่
ลาบนี่เพิ่นสิเฮ็ดลาบเหนียวเด้คือบ้านเรา
อืมอืมอืม
ก้อยนี่เราสิคั้นส้มบักนาว เจ้าน่ะอยู่เรือนหลังนี้บ่อันนี้ล่ะ
แม่นอยู่นี่
อยู่เฮือนแม่
เออ
อยู่เรือนแม่
มีไผแน่นอนในนี่อะคืออันนั้นนะ
มีอ้าย มีน้อง แล้วก็มีพ่อ
นอนในนี่นะ
แม่น
โอ้หลายคนดีเนาะ
มีพ่อ
เอาเรือนเก่าเจ้าเด้ซะ
อยู่โนนสันนะ
อ่า
อันนั้นยังบ่ได้เว้ากันว่ายังบ่ได้ตกลงว่าเป็นเรือนไผเดะ
เบิ่งนิบไมค์ให้เอื้อยหน่อยเด้อเฮ้ย
อืม คือว่ายังบ่ได้คุยตบแตะกัน
แม่น
แต่บัดนี้เพิ่นนัดหมาย
ปิดหน้ามาพี่กว่าคนงามก็ได้เนาะ
เพิ่นหันอันนี้เพิ่นหันปลา
บ่หันก็ยับ
น้ำปลาก่อนแป๊บหนึ่ง
บ่
มาพี่ก็ได้
อืม
เดี๋ยว
ยันมีดอยู่แล้ววะอืม
สิแล้ว
แต่อยู่พุ่นยังบ่ทันได้เว้ากันเด้
แม่นยังบ่ได้เว้ากัน อื้อ
อืม
สิแล้วแล้ว
เอามื้อนั้นที่ว่าพ่อจะไปให้เลยสละ
นั่นเพิ่นไปคุย
ค่อยเรื่องเจ้าหรือเรื่องอันน้องตุ๊ก
เรือนน้องตุ๊ก
อืมแต่ว่าเรื่องเจ้านี่ยังบ่ได้คุยตบแตะกันเลย
แล้วแล้ว
แล้วแล้วเอาสรุปแล้วแล้วหรือว่ายังเดี๋ยวนี้
แล้วแล้วยังเหลือแต่เรือนนั้น
เอาเรื่องเจ้าน่ะแบบว่าจบกันแล้ว
แม่นจบไปแล้ว
อืมเจ้าเอาใหม่ก็บ่ผิดบาดนี้
อืม แม่น
โอ้
แต่ยังบ่อยากได้ดอก
อ้าว
ฟ้าวเอา
เอื้อยว่าสิมาถามเรื่องนี้อยู่ได้นี่
บ่
เอ้าคือคิดว่าอันได้ยินเขาเว้าอันแซวๆกันว่าอันไผสิมาขอเจ้า
อือ เพิ่นเว้าหยอกซื่อๆแม่นน้องติ๊กเพิ่นเว้าไปซื่อเพิ่นบ่รู้หยังซ้ำ
เอ้าแม่นบ่ เออเอื้อยเลยตกใจว่าเอ้าเพิ่งเลิกกับอันน้องได้บัดน้องเตสิเอาใหม่แล้วบ่เอื้อยว่า
ขอตักน้ำเด้อ
เออๆเอาอ๋อน้ำยังล่ะนี่คือขุ่นแท้นี่
บ่ น้ำในสางแม่นางเด้
อืมอืม
เพราะว่าสางน้องมันใช้บ่ได้เดะ
อืม
ก็เลยได้ใช้สาง
โอ
ยั
้
งเพิ่นเว้าไปซื่อๆอือ
อืมๆๆเทื่อก็น้องเจ้าบ่ฮู้ส่วนฮู้หางก็เว้าไปเนาะ
แม่น
มันตามประสาเด็กน้อยหั้นล่ะ
สงสัยเพิ่นได้ยินตอนน้องลมกับหมู่จ้ะ
อืมหมู่หมู่ผู้ใดล่ะบัดนี้ผู้หญิงนำกันนี่บ่
หมู่ผู้หญิงอยู่บ้านนี่แหละ เพิ่นโทรมาว่า
เออ
เพิ่นเว้าหยอกว่าสิเอาบ่เต็งสิหาให้ โอ๊ยว่าบ่ได้ว่ะ
<laughs> เพิ่งเลิกเนาะ
เอา แม่นแต่ก็ยังอยากหลิ้นอยู่เดะ
อื
แล้วเรือนหลังนั้นมีไผแหน่ซะอยู่ตอนนี้
ม
มีอ้ายไลแล้วก็มีน้องเขย ผัวตุ๊กน่ะนะ
อืม
จักสิเอิ้นแนวใดแหละเนาะ แต่กี้เอิ้นอาวอาวเดะ
อือๆๆๆ
อันนี้จักสิเอิ้นแต่แบบมันเอิ้นบ่ออกเลยเดะ
เอิ้นอันเอิ้นตามว่าได้น้องเขย
แม่นน้องเขย
อาๆๆ
กับ อ้าว โอ้ยสิเว้าได้วะ บางคนก็ว่าเอื้อยเอิ้นดองหั้นนะแบบเราบ่เคยเอิ้นเด้
อืม
<laughs> ก็เอิ้นอ้ายไลคือเก่า
เป็นอะไรคือเก่า
แม่น
เอ้ยเบิ่งในคลิปนะโอ้ยน้องแตกับน้องได้นี่คือเว้ากันถูกต้องแท้ว่ะคือเว้าง่ายกันแท้อันนี้ว่ะ
อ๋อว่าง่ายก็มันแบบมันฝืนใจกันอยู่เด้
อืมหรือว่าต่างคนต่างแบบอยากห่างกันบ่ล่ะหรือว่าแนวใด
ก็บ่รู้
อ้าว
แต่ความรู้สึกนะตอนไปหาเพิ่นก็แบบเราก็ก็คือแบบรู้สึกแบบว่ายังคือว่ายังอยู่นำกันแนวนี้นะแต่ว่า
เวลาออกมาที่แบบบ่คิดฮอดกันบ่อีหล่ะ
คิดฮอด
คิดฮอด
คิดฮอดอือ
อืม
อ้ายบ่รับเอาเจ้าบ่เจ้าจึงจึงย่างออกมา
บ่รู้เดะ
อ้าว
ก็ว่าง่ายก็ต่างคนต่างฝืนใจนะว่า <laughs> นั่นแหละก็จบ <laughs>
<laughs> เออเออๆเอื้อยเข้าใจแล้วอืมๆๆๆๆ
อันนี้ก็เป็นไข้เจ็บคอ
อืม
มันต่างคนต่างไป
อืมๆๆแบบว่าตกลงกัน
แม่นตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อื
อืม คือจบแล้วเนาะเรื่องเจ้า
ม
อืมจบแล้ว
อือๆๆ
บ่อยากเว้าฮอดอีกแล้วมันจบแล้วเด้เป็นดองกันเอ้ยเป็นดองกัน
อืมๆๆ เป็นดองกันแล้วบาดนี้
อืมเป็นดอง
ดองว่าบัด
เออ
กันแล้ว
แต่ว่าเห็นหน้านี่ก็ถามกันอยู่บ่นี่
ถาม
โอ้ปกติ
ก็ แม่นปกติ
โอ้ยเนาะ
เนาะเฒ่าคือเก่า
ถาม
อาๆๆ
ก็เว้ากันเด้บ่ให้เครียดบ่ให้ซังกัน
อืมๆๆ
รักแพงกัน
เฮ็ดแนวใดเนาะ
อืมมันเป็นไปแล้ว
มันเป็นไปแล้วก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
อย่างนั้น
เออ
จากกันด้วยความรักความแพงมันก็ไคอยู่เนาะ
เนาะ
อืม
เนาะบ่มี
บ่ให้เครียดให้ซัง
ก็บ่ได้
เออบ่มีเคกัน
ลางเทื่อแบบมื้อหนึ่งเราเป็นนั่นเป็นนี่มาก็พอได้พึ่งพาอาศัยกันมื้อหน้าหั้นนะ
แม่นก็บ่ได้เครียด
อืม
เพราะว่าเราก็บ่รู้ดอกอนาคตมันเป็นแบบใดเนาะ
ซังกัน
ที่อาจจะได้พึ่งกันก็มี
อืม แต่เรื่องเรือนนี่ต้องผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันเองอะน่ะเนาะ
แม่นทางเบาเตียง
โอ้ถ้าเว้าเตียงมาเดี๋ยวนี้นะ
แม่นถ้าเบาเตียงมา
โอ้เรื่องเรือนน่ะแม่นถ้าทางเว้าเตียงมาโอ้ลมคุย
แม่น
เพราะว่าคันสิว่าแล้วก็มันบ่
แม่นเพิ่น
อืม
แม่นสิ่งสมสร้างเนาะ มันเป็นแบบทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามา
ของรวมอืม
แม่นของ
อ่า
ของรวม
รวมให้ เบาเตียงเบาจันมาพู้นแหละแล้วก็สาวบุญ
อืม อือๆๆๆ
ก็เลยให้เพิ่นมาก็แบบจักมื้อใดแล้วเพิ่นสิมาเพิ่นเพิ่นยังคาเวียกอยู่เพิ่นว่า
อืมๆๆต้องถามว่าทางใดแบบอ่าในนี้ในนั้นนะเนาะเพิ่นก็ต้องถามกกปลายสาเหตุคือว่าล่ะอืมตัดสินถึงศาลตัดสินเนาะ
แม่น แม่น
<laughs>
ขึ้นศาลแล้ว
เออ
ศาล
โอ้ยน้องตุกอ่าน้องแต่น้องใดอยู่ๆก็พากันขึ้นศาลบัดนี้
<laughs> อยู่ขึ้นศาลนะ
อา
อย่างนั้นแบบมันเป็นไปแล้วเด้จ้ะ
อืมแม่นหั้นแหละไผก็บ่อยากให้มันเกิดดอก
อืม คือว่าแหละมัน
อืม
เป็นเรื่องธรรมดามนุษย์มนาเนาะ มีคบก็ต้องมีจาก
อืม
ขนาดคนอยู่นำกันเป็นห้าสิบหกสิบปียังปะกัน
อืมใครอยู่ดอกเจ้าก็ตัดสินใจออกมาง่าย
เด้อว่ามันก็บ่ได้ง่ายแหละตัดสินใจก็
หือ บ่ง่ายอีก
ยากอยู่บ่
เออก็ยากหั้นแหละ
อื ม แต่อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะอ่าขึ้นอยู่กับว่าสองคน
อือฮึ
<laughs> อ่าชัดเจนก็อยู่ในใจหั้นแหละ
อืม
<laughs> เออเข้าใจทางน้องเพิ่นว่าอยู่
ชัดเจนเลยแหละ เราดีหรือว่าเราชั่วเราก็รู้ในใจตัวเองนั่นแหละ
อื มๆๆๆๆเอาเอาเอาพันกับสามเด้อบัดนี้
พ่อจักไปไสว่าสิเฮ็ดกินก็ไปเลย
อ่าเจ้าก็เฮ็ดท่าเพิ่นติล่ะ
เฮ็ดบ่เป็นแบบอันนี้
อ้าวเตาจุเพาะจุไผใช้ซั่น
หือ
เฮ็ดอันนี้บ่เป็น
เอาเอ้ยสิบอกเอาเอามื้อนี้ค้าส่งหั้นน่ะมันสิอร่อยเข้ากันเลยนี่
บ่ ย้านย้านบ่ถูกใจเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดเอง
เออให้เพิ่นเฮ็ดเองซะจั่งได้ถูกใจ
โอ้ เจ้าว่าสิได้กินบาดนี้ ข้าวเช้าได้นี่
บ่
ข้าวเช้า
อืม
มาแต่บ้านมักนาวเด้
ไปยังซะล่ะ
ไปพาพ่อไปเวียก
อืม
ระวังมีดเด้อล่ะเอ้ยคือสิมื้นในหัวปลา โอ้ยคือว่าว่าแหละเนาะ ชีวิตของคนแต่ละคนบ่คือกัน
อืม
ก็คือเฮือนชานลานแป้งก็ยังอันทางอ้ายนอนอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
เฒ่าอยู่
ดองนอนอยู่ดอง
ดองนอนอยู่
ดองนอนอยู่ดอน
<laughs> ดองไรบ่
อืมดองไล่นอนอยู่
อืม อืมอืม
แต่เราบ่เคยเอิ้นเราก็เอิ้นอ้าย
อืม
อ้ายได้เห็นกันก็เอิ้นอ้าย
อ้ายหั้นแหละเฮ็ดอะไร
อ้ายหลายถามกันคือเก่า
อืม
ฮักส่วนหลายบ่ได้สู่เห็นเพิ่นดอก
อืม
อืม
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเด้
อืม
อยู่นำกันก็เลยแบบ
บ่ได้อยู่นำกันเนาะ
ค่ำมาจั่งเห็นกัน
อืม
แจ้งมาจากกัน
อืมอืม
แบบมันเป็นแนวนั้นได้ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกคุมื้อคุมื้อเด้
อื ม
มันก็ไปนอนดงอยู่นำกันก็อยู่กับน้อง
อืม อืม คือพ่อเจ้าก็มาอยู่มาอยู่เฮือนหลังนี้ปกติบ่ล่ะบ่ได้ไปทางใดบัดนี้
บ่บ่ได้ไป
อืม
มีแต่เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นเมือดินบ้านเพิ่นเท่านั้น
บ้านใดบ้านพ่อ
ปากเซ
โอ้
โอ้ไกลดิซะเนาะ
อืม
บ้านเกิดเราเลยบ่
อืม
โอ้
อันนี้อันอันนี้เฮือนพ่อเฮือนแม่บ่นี่นะ
อืม
เออ
เรือนไว้
แต่แต่เจ้าบ่อยู่ตะกี้ไผจะอยู่ในนี่พ่อบ่
พ่อก็บ่ได้อยู่ อยู่กับอ้าย
อ้ายผู้ใดล่ะ
อ้ายกอ้ายกกหั้นเด้
เอ้า
อ้ายโอยหั้นเด้
เจ้ายังมีอ้ายอีกอยู่บ่
แม่นเป็นลูกกลาง
อ้าว
อืม
อืม เดี๋ยวบัดนี้เพิ่นไปไสซะ
เพิ่นไปดำนารับจ้าง
แต่ว่านอนนำกันนี่บ่
กลางคืนเทื่อเพิ่นก็ไปนอนวังเพิ่นเฮ็ดเวียก
อืมได้เมียแล้วบ่เพิ่นได้ว่าแนวใด
ย้าน บ่ยังบ่ได้
อืม อืมถือว่าเพิ่นนอนคนเดียว
ยังบ่ผู้เดียวดอก อืมกลางคืน
เนี่ยมาแล้วนี่
อืมมื้อนี้นะคือทางน้องแต่นี่สิเฮ็ดห้องขั้นนอนบัดนี่
แม่
ส่วนตัวแม่นบ่
แม่
โอ้เนาะ
สอดตารางได้
อืม
ถือพ่อเฮ็ดกับพ่อบ่
อืมเฮ็ดก็พอ
อืมผ้ากระจะซื้อมาแล้ว
ยัง
เอา
ยังบ่ได้ไปซื้ออยู่
อืมซื้อน้ำบ้านนี่บ่ล่ะ
คนบ่ฮู้ว่าเวลาฝนตก
แม่น
อืมอืม
หัวแล้วก็ซื้อสังกะสีมาลบนำ
โอ้ยมันก็สิหัวแหละพุ่นน่ะกระปุกกำปึงอยู่ล่ะเอ้ย
อืม
ตกแต่งใหม่เนาะ
เด้อ เอานี่ไว้
เอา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 ไว้ละอ่าเด้อเบิ่งเดี๋ยวขออนุญาตไปส่องส่องมึงเฮือนน้องแตกันเด้อ
สองมันก็หกแล้วในห้องก็บ่ได้เมียน
เอออืมไผสะนอนอันบอนเป็นๆนี่ล่ะ
บ่อนอ้ายอะนะ
เออคือบ่มีหยังซะน้องแต
แม่นยังบ่มีหยัง
เอาชุมเจ้านอนกันแบบไรล่ะคือบ่มีหยัง
ปูสาดนอน
อืม
เพราะว่ามาแต่พุ่นก็บ่ได้เอาหยังมาเดะ
อืมอืมอืม
มันบ่ได้มีหยังอยู่เรือนพุ่นกะ
เออไผสะเอาเครื่องเอาของมาให้เจ้านี่
ซื้อเอา
อืมเจ้าซื้อเอง
เครื่องหั้นแหละ
จอกแจกนี่ได้
แม่น
โอ้มุ่งมานชื่อมื้อนี้บ่
แม่น
โอ้อ้าโตนอนนอนแบบนี้เลยก็เจ็บโตแล้วนี่เอาหมอนก็ซื้อใหม่
แม่น
เอาอ้ายจะนอนแบบไรล่ะบ่มีหมอนมีหยัง
หมอนเพิ่นมีแต่น้องเอาออกนอก
โอ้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 
อันนี้นะห้องอันนี้
สิขัดแบบไรคือบ่ขัดแหละ
ขันแบบนี้แบบนี้
โอ้เจ้าห้องพี่ห้องจะนอน
แม่น
อืมใช่ผ้าห่มผ้าห่มเจ้าได้ใส่ล่ะบ่ได้
อืม
ผ้าห่มผืนน้อยยังบ่ได้ไปซื้ออยู่เพราะว่า
มีบ่
บ่มีหยังเลยนะน้อง
แม่น
คือบ่เก็บมาแต่พุ่นล่ะ
มันบ่ได้มีได้อยู่พู้นกะ
เอ้า
มีผ้าห่มผืนเดียวแล้วก็ที่นอนอันเดียวหนึ่งได้
โอ
นอนนำกัน
้
แม่น
อืม
ก็เลยให้เพิ่น
มาพี่เพิ่นใหม่บ่
ปาดคนครึ่งเป็นหยังล่ะ
จีกครึ่งวะบ่บ่
<laughs>
อิหยังก็อยากได้คนละครึ่งเลย
เออแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเดี๋ยวอะ
อ่ะแล้วไผจะนอนในนี่
พ่อ
อืม
พ่อนอนนอก
นอนนอนนำกันแต่คนเฮือนหลังนี้ยามแลงมา
แลน้องพ่ออ้ายแล้วก็น้องสี่คนห้าคนนี่แหละ
หลายคนอีหลีเนาะ
อืม
ไผจะออกไปเพราะมันน่ะเมียของพ่อบ่
แพน
แม่น
แฟนไผ
แพนพอ
<laughs> โอ้ย
ยังบ่ได้เป็นเมียเป็นแฟน
เอ อ
แฟนหรือผู้สาวหั่นแหละ
อืมอืมอืม
อ่า ว่าง่ายๆอาจจะว่าเราลืมกระเป๋าไว้จักหั่นน่ะห้อยไว้อยู่ให้ล่ะเอ้ย
อืม
เงินเราเหียเลยติ
อ่า
บ่มีดอก
บ่มีบ่เออว่าโอ้ยเห็นแต่สามคนผู้หญิงนั่นแหล้วขึ้นไปพัว
พอแห้งได้ข่อย
ตายแล้ว
ฮ้อน
เออห้อง
เออป้าบ่มีพัดเลาะพัดลมเนาะล่ะเนาะ
บ่คันแม่นว่าพัดลมมันก็ไฟเราคือสิบ่พอเพราะว่าหม้อไฟมันน้อยเดะ
อืม
สิได้สิได้ไต้แต่ไฟกับสากโทรศัพท์เท่านั้น
อืมอันนี้คือใช้แสงอาทิตย์
แม่น
อืม
มันแผ่นน้อยแผ่นใหญ่อยู่พู้นบ่ได้เอามา
อืม
แผ่นใหญ่แล้วให้เพิ่น
อืม
เพราะว่าเพิ่นอยู่กับตุ๊กแล้วก็น้องเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นอยู่สามคนเด้
อืม
มันมีสองห้องเด้
อ
อืม
ก็เลยืว่าเว้ากันว่าเออสิเอาแผ่นน้อยเจ้าเอาแผ่นใหญ่ว่า
ม อืมบัดนี้อยู่พุ่นหาเจ้าได้หยังแหน่สามานะ
อือ ก็ได้ตู้ซื้อนำกันนั้นแต่บ่ได้เอามา เออหรือว่า
ตู้หยังตู้เสื้อผ้าหรือตู้พัง
ตู้เสื้อผ้า บาง
อ๋อ
อ๋อ
เทื่อก็สิได้เอาตู้แล้วมาคั่นเอา
อืม
ให้พ่อเอาตู้มาคั่นเอา
อืมสละเลยฮะฮู้ <laughs> ดนตรีเสพเลย
อืม
เออสันบ่เอาแบ่งส่วนกันหั้นแหละล่ะเอ้ย
อืม
ก็คือว่าก็ยังดีว่าซุมเจ้าถูกต้องกันอยู่อืมมาด้วยแบบ
แม่น ก็บ่ได้ร้ายกัน
อืมด้วยดีว่าซั่นซะ
อืม
อืม
นอนหลับอยู่บ่เนี่ย
ฮะ
นอนหลับอยู่บ่
ก็หลับ <laughs> มันเมื่อยก็หลับ
เออแบบว่ายังคิดอยู่นะ
บ่มันก็ ก็เริ่มจางไปแล้วเนาะ เราก็แต่หึงแล้วเดะบ่แม่นสามอาทิตย์แล้วบ่
เออแต่ว่ายังคิดฮอดคิดถึงอยู่ยังแบบใจยังบูบๆวาบๆอยู่นะ
อืม
แต่ว่าเราเคยอยู่นำกันเด้เนาะ
อืม
อืม ก็มันก็มีคิดอยู่แต่เอื้อยมันก็บ่ได้คิดหลายปานนั้นนะเอื้อย เราก็ค่อยวางไปนำ
สองสามปีแล้วเนาะละอยู่นำกันแม่นบ่
สี่ปีเจ็ดเดือน
โอ้ สี่ปีเกือบห้าปีแล้วเด้อ
อือ อีกสามเดือนก็ฮอดแล้ว
เนาะ ถ้ามีลูกก็ถือว่าใหญ่เติบได้นี่
โอ้อ้าวเพิ่นยังบ่ทันมีลูกบ่
บ่
ถือว่าน้องรักษาตนโตดี
อืม
อืม
บ่มีลูกเลย
แบบตั้งบ่เอานี่บ่หรือจั่งใด
ก็อยากได้ก็บ่ได้กินยา บ่มีอื้อ
มันตั้งบ่มีบ่
โอ้ตั้งบ่มีเอ้าสร้างว่า
เออ ตอนนี้หาอีหล่าจักปีแล้วซะนี่
ซาวปีแหละ
โอ้อายุส่ำเดียวกันบ่กับผู้นั้น
อือ ลื่นกันห้าปี
โอ้น้องไลจะยี่สิบห้า
แม่น
อืม
อืม
เพิ่นซาวห้าปีแล้ว เอากันเพิ่นซาว
อืม
เพิ่นซาวเอ็ดบ่เอากัน
อืมบัดนี้อีหล่านะมาอยู่พี่ได้เฮ็ดได้ใดบัดนี้สิไปจั่งใดบัดนี้ไปเฮ็ดงานบ่หรือว่าจั่งใด
ก็สิได้ไปเฮ็ดงานแต่ยัง <laughs> ยังบอกบ่ได้นะ เพราะว่าลางเทื่อก็สิได้ลงบ้านนำพ่อ
อืม
อืม
ลงปากเซบ่
แม่น
อืมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่น
แม่น
เอ้าสิปะน้องไว้อยู่พี่บัดนี้
บ่เอาไปนำกันเบิด
โอ้ผู้น้องติ๊กหั้นบ่
แม่น ไปอยู่นำพี่น้อง
อื
อืมส่วนน้องตุ๊กน่ะแม่นอยู่กับผัว
ม
แม่น
อืม
แล้วน้องตู้เพิ่นก็สิได้อยู่เรือนหลังนั้นบ่หรือว่าเมือนำปู่เพิ่น
ก็บ่รู้เดะ
นำย่า
เพราะว่าเรือนหลังนั้นยังบ่ได้เว้ากัน
อืม
อ่ะถ้าลุ้นกันเนาะ
ก็คิดยากเนาะ อืม
ถ้าลุ้นมื้อที่สรุปขึ้นศาลตัดสิน <laughs> ว่าไผสิชนะ
อืม
อ่าไผผิดไผถูกก็มื้อนั้นเนาะ
แม่น
คันว่ามีลูกยังว่าส่วนกลางเนาะ
อืม อืม
ของลูก
อืม ก็แบบนี้ก็ญ้อนมันบ่มีลูกแหละ แบบเราจั่ง
ๆง่าย
บ่ บ่แม่นว่าง่ายแบบจากแบบไปก็เขาบ่ได้คิดหยัง
ฮะ
เราก็บ่ได้คิดหยังหั้นนะ
น่านั่นแล้วมันง่ายสิว่าแนวใด
บ่เว้าเรื่องง่ายหั้นจักหน่อยว่า โอ๊ย เว้า
เอาบ่ได้ยุ่งนี่ยากเด้ล่ะ
แบบ
สมมุติว่าเจ้ามีลูกนี่ผัวก็สิว่าเอ้าคิดฮอดลูกว่ะเออปะบ่ได้ให้มันเป็นแบบนั้นเด้มันดึงกันเด้
อืม แม่น มันดึงกัน
อืม
อืม
สำคัญเด้ลูกนี่ก็ได้
แม่น
ข้อยปะบ่ได้ญ้อนลูกซื่อๆดอกว่า
อ่า ลูกมาอ้างแท้คิดฮอดแม่นหั้นแหล้ว <laughs> บ่อยากเสียหน้าเดะซะ
นำกันนำกัน
เออ
อืมมันเป็นแบบนั้นอ่ะสรุปแล้วก็คือทางนอกนี่บ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ
แม่น
อ่าตกใจเลยเอื้อยก็เห็นเขาว่ามีผู้ว่าใหม่เนาะก็เลยมาถามจากใจบัดนี้เออบ่มีเนาะอีหล่ะเนาะ
อืม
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 ลมโทรศัพท์ลิ้นนำหมู่ซื่อซื่อ
อืม
อืม
เพิ่นโทรมาว่ามื้อนั้นน่ะ หมู่เพิ่นอยู่ อยู่บ้านน้อยเดะ ผู้หญิงดอก เพิ่นเคยมาลิ้นนำอยู่
อืมอืม
เพิ่นว่าเอาบ่ผัวกูสิหาให้ เพิ่นว่า
อืมน้องบ่ได้ยิน
โอ๊ย แม่น้องเพิ่นอยู่ลุ่ม บ่แล้วว่ะ เอาอิหยังวะ ยังบ่อยากได้หั้นนะ
อืม
โอ๊ยเดือนสิบสองสิบอกเขาไปขอ เพิ่นว่า
อื
เอ้ยเนาะ
โอ๊ยว่ะ
ม
คือสิเอาง่ายเอาหลายแท้เนาะ
เออโอ๊ย กูยังอยากลิ้นอยู่ว่ะ
อืม
อื
อืม
ม
เออ ๆ เพิ่นว่า
เออ คันคือว่าใช้ชีวิตอิสระแล้วก็อยู่ไปก่อนเนาะคิด
อืมมันดีเนาะ
รอบคอบคักคักก่อนบัดนี้เนาะ
อืม
อย่างน้อยก็หนึ่งที่ผ่านมาก็ชีวิตเราก็เคยมีประสบการณ์แล้วเดะ
อืม
แม่น
อืม ก็มีสติขึ้นกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
อืม
คบหากันนานๆเนาะเบิ่งดูใจกันคือเว้าหั้นล่ะ
อืม
อืม
คำสิมีใหม่บ่
อืมถ้าสิมีใหม่ขึ้นอยู่กับน้องหั้นล่ะเนาะอ่า
แม่น
อ่าทางเราก็บ่แม่นพ่อแม่นแม่ <laughs> เนาะล่ะ
แม่นแล้ว
อ่าเป็นคนรู้จักกันคือว่าแหละ คือจะจั่งซี้แหละมีหยังก็มาถามข่าวจั่งซี้ล่ะ
อืม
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 ถ้าสิเริ่มต้นใหม่นี่คิดว่าสิเอาคนอายุหลายกว่าอ้ายไลบ่บัดนี้นะ
บ่เว้า <laughs> ยังบ่อยากเว้า
บ่พออีก โอ
อื้ม
ในใจเนาะ
แม่นแบบอย่าฟ้าวเว้ามันไวโพดหั้นนะ
อ๋อ โอ้
ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็
อืม
แม่น
ตามความเป็นจริงเนาะ ว่าเพิ่นสิมาแบบใดในรูปแบบใดเนาะ
แม่น
อืม
โดย
อ่าก็คือเว้าหั้นแหละเนาะมันก็เราบ่รู้อิหยังก็ได้
อืม
แล้วแต่มันสิเกิดขึ้น
โดย
อายุหลายอายุน้อยก็บ่สำคัญเนาะ
อืม
ขอแต่ว่ารักแล้วก็ซัปพอร์ตกัน
อืม ฮักเพลงแบ่งปัน
แม่น
คันคือว่าถ้าเอารุ่นใหญ่ก็ คันว่าไปตามคันว่ามันดีเนาะก็สิดีอีกแบบเพราะว่าประสบการณ์หลายอีกอย่างก็
แม่น
รุ่นอ้ายรุ่นหยังก็เพิ่นก็มีประสบการณ์หลายอีกอย่างมันก็ให้คำที่ปรึกษาเราได้อะนะคำแนะนำเราได้อืมบางเทื่อรุ่นราวคราวเดียวกันก็คันถูกผู้เขาอ่าความคิดแบบเป็นผู้ใหญ่มันก็ดีไปเนาะ
แม่น
ถ้าว่าถูกคนที่ว่าใจร้อนวัยรุ่นคือเดียวกันก็คือเว้าหั้นแหละ มันก็ไปกันบ่อยากรอดปานใดเพราะว่ากูก็เอาใจกูเดะกูบ่สนหยัง
อืม
<laughs> บัดนี้เจ้าก็คนบ่ลงข้อยก็บ่ลงก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
อันคือแบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็มันก็สิไปอีกแบบอยู่ก็คือว่ามันก็ขึ้นกับคนเนาะบางเทื่อผู้ใหญ่
อืมแม่น
บางคนก็ใจร้อนหงุดหงิดง่ายก็มีคือกันแต่ว่ามันก็ส่วนน้อยเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ผ่านช่วงที่ว่าอารมณ์ร้อนมาแล้วนะเพราะว่าคนอ่าประมาณสิบเจ็ดหาซาวสามซาวสี่นี่กำลังวัยร้อนกำลังอยากลิ้นอยากกินอยากเที่ยวเนาะคันซาวห้าขึ้นเมือแล้วก็เออเริ่มคิดแล้วแหละ
แม่น
อืม
แม่นเริ่มคิดได้
เริ่มแล้วบัดนี้ เออเริ่มรู้จักแล้วบัดนี้คันสิบห้าไปซาวนี่ยังโอ้ยวัยร้อนวัยลิ้นอยากกินอยากเที่ยวอยู่แหละ
อืม อืม
อืม
อ่าอันน้องตุ๊กได้สละมือใบมือขอนี่แม่นมาใบเฮือนหลังนี้บ่
ก็ยังบ่รู้นำผู้ใหญ่เพิ่นเดะ
อืม
ลางเทื่อสิไปขอเรือนป้า อยู่เรือนป้า
เอาเฮือนตัวนั้นบ่
แม่น มันมีว่างนั่งหลายเดะ
อืมอืมอืมอันนี้มันก็แคบเนาะ
แม่น มันแคบกับมันร้อนแหน่
อืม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 
ฝนสิตกอีกแล้ว
หัวคือสิสาดเข้ามาแท้บ่ท้อง
อืม
สาด
สาดอยู่ ถ้าเอาผ้าห่มขัง
อืม โดย
เจ้าก็ได้ไปอยู่ติมือขอน้องนี่
ไป ก็บ่ได้ไปไส
อืมก็ปะบ่ได้แหล้วเนาะงาน
อืมอืมไปร่วมงานเนาะ
แม่น
น้องเนาะ
อืม
อืม
แล้วขอน้องพู้นแหล้วจั่งสิได้ไป ไปทางใดก็
อืมสรุปแล้วเพิ่นขอมื้อใดซะล่ะ
อืม
เพิ่นว่าวันที่ซาว มื้อรื้อนี้ติ วันที่ซาวเนาะ
วันที่สามมื้อนี้วันพุธ
วันศุกร์บ่
วันศุกร์ ถึงมื้อวันศุกร์
มื้อวันที่สิบแปด
โอ
อืม
แม่น
้
หากคันแม่นว่าเพิ่นสิบ่เลื่อนใด
อืม
คันแม่นว่าเออเพิ่นขอเลื่อนแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่อีกหั้นนะ
ตามผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมอ่ะจั่งใดก็ยินดีกับน้องหั้นแหละเฮ็ดได้ได้ซะเนาะ
อืม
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 เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ
ไปเอากันแล้วอืมก่อนสิไปก็บอกแนะนำน้องนี่นั่นแหละเจ้าเป็นผู้ใหญ่ว่าเชื่อพังอยู่ดอก
อืม อืม
ของมันผ่านแล้วก็ผ่านไปบ่ถือสาโกด
โอเคซะล่ะเดี๋ยวก็มีแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาเนาะก็มีทางเอื้อยก็สิเดินทางกลับปะเด้อบัดนี้
อืม
โดย
อา
จั่งใดก็สู้ๆเนาะ
อืม
โดย
อืมเป็นกำลังใจให้ <laughs> เออ
โดย
โดย
บ่เป็นหยังดอกน้องแต่นี่รอยยิ้มตลอดนี่อ่าจั่งใดก็คลิปนี้ไปเลยเด้อละเด้อ
บ่อยากพูดหยังโดยสบาย
อ่าสบายด
สบายด
ดี
ี เอาฮู้
อ่าจังได้เนาะพี่พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าทัศนก็มาดินน้ำน้องคือเก่าพี่พี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ อ่า หมุนเวียนมาทางนี้พี่พี่น้องเอ้ยผู้ป้ามืดผ้ามืดผล ลำปีปีมาแล้วพ่อพี่พี่น้องเอ้ยเนาะฝนผ้าสิตกแล้วพ่อพี่น้อง อ่าคือว่าละเนาะถึงฮอดฤดูกาลแม่นแม่น อ่าจังใดเนาะพี่พี่น้องเนาะว่าผิดว่าถือผิดภาพกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาเบิดสุขุสุคน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าได้พี่น้องไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี